สวัสดีค่ะ
อ่าช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อแอนนะคะ
ครับผมอ่าปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับผม
ปัจจุบันก็ทำงานอยู่สายการบินค่ะ สายการบิน
ทำงานอยู่สายการบินสายการบินอะไรครับ
สายการบิน สายการบินแอร์เอเชียค่ะ
โอเค
ก็อยู่ใน
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาเป็นแบบให้กับสถาบัน ซี ที เอส สอนพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ สถาบันนี้ก็สอนหลายหลายอย่าง
อือฮะ
ทั้งเอ่อสอนมีการสอนการพัฒนาบุคลิกภาพสอนน้องแอร์สจ๊วตใครๆที่อยากถ้าน้องคนไหนอยากเป็นแอร์อยากเป็นสจ๊วตที่นี่ก็เปิดคลาสสอนนะคะสำหรับการพัฒนาบุคลิกภาพ
คุณแอนสอนด้วยหรือเปล่าครับ
ด้วย สอนด้วยสอนแต่งหน้า
สอนแต่งหน้า
ใช่ grooming ค่ะสอนแต่งหน้า
ทำงานอยู่สายการบินน่าจะสอนเกี่ยวกับอ่าความรู้เรื่องการบินด้วยนะหรือยังไง
สอนด้วยไหมก็นิดนึงค่ะแต่ว่าจะหลักๆเป็นเรื่องของการแต่งหน้ามากกว่าแต่งหน้าให้น้องๆค่ะก็สอนที่ออฟฟิศด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่าครับผมวันนี้ถ่ายแบบอ่าเป็นชุดคอนเซปต์หรือแนวไหนเอ่ยมี
ค่ะ วันวันนี้น่าจะเป็นคอนเซปต์ของเอ่อแอร์กับสจวตนะคะก็เรียบเรียบเก๋ๆมีสไตล์ในแบบ ซี ที เอส
เก๋มาก <laughs> โอเค
<laughs> เต็มที่ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ